ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย LMG Insurance ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ลิโก้
เอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ จะหวัดดีใครอีกหวัดดีหลายรอบอะไรล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลาน
<laughs>
แต่นี่บอกเลย
โบว์ลิ่ง
นะคะที่เมเจอร์เอกมัย
ใช่แล้ว
ถูกต้องครับ
นั่นเองเป็นสถานที่ที่เราจะมาท้าดวลกับเขากัน
ค่ะ มาทำอะไร
ท้าดวลแข้งเทพ
ใช่แล้ว
วันนี้เรามีแข้งเทพสองท่าน ที่นอกจากจะเตะฟุตบอลแล้วเราจะพามาเจอกิจกรรมโบว์ลิ่งกับเรา
มาเล่นโบว์ลิ่งกับเรา
กติกาจะเป็นยังไง
เฮ้ยแต่มันลูกกลมๆเหมือนกันนะ
อาจจะทำได้หรือเปล่า
เขาปกติแล้วลูกบอลฟุตบอลนี่เก่งมาก
ถูกต้อง
โบลิ่งเป็นกลมตรงไหนอ๋อไอเนี้ยนะ
ลูกกลมๆอ่ะ
โบว์ลิ่งก็ลูกกลมๆสิ
เมื่อกี้หันไปมองไอ้นี่โอเค
ไม่น้องแปมเขาไปมองพิน
อ๋อมองพิน
เออ
แต่เขาสองคนนั้นจะเป็นใคร
อยากรู้แล้วอ่ะ
กติกาจะเป็นยังไง บทลงโทษของการแข่งครั้งนี้จะคืออะไร
คือเขารอเราอยู่แล้ว
เขารอเราอยู่แล้ว
ไปเถอะ
นี่คือเขามาซ้อมก่อนเลยเหรอเขากลัวเราเหรอ
เขามาซ้อม เขากลัว
เขากลัวแปมไง
ไป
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 รีบ
โอเคงั้นไปเจอเลยค่ะ
และนี่ก็คือสองนักเตะแข้งเทพนะครับที่เรานัดมาวันนี้นะครับมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับกิฟต์ประกาศสีแสนสุขครับ
ครับ
โดยทิติโนนศรีชัยครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาท้าดวลโบลิ่งกัน
คือ เมื่อกี้เห็นฝีมือพี่ๆเขาแล้ว
เป็นไงครับ
ไปกันหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอากลับแล้ว นี่พี่เขามา warm แต่ บ่ายโมงครึ่งอ่ะ
พี่เขากลัวเราไง
ใช่
พี่เขากลัวแพ้แล้วไงเขาเลยต้อง
แต่เรามา warm ตั้งแต่4 วันที่แล้ว
จริงๆแล้วเราซ้อมไปอาทิตย์แล้ว
ใช่แต่เรา
อ๋อซุ่ม
โอ้
ยังไม่เอาจริงยังไม่เอาจริง
ไว้เหรอ
ยังไม่เอาจริง
พี่ดอยพี่กิฟต์
อันนี้คะแนนขึ้นหมดแล้ว
เมื่อกี้นี่เห็นคุณซันแอบไปซ้อมมาว่ะ
ใช่ล้มไปทีนึงเข่าแทบปวด
เอาเมื่อกี้ไป
พังมากเลย
วัดพื้นวัดพื้นอ่ะ
พังมาเลยนะครับ นี่เลยกติกาวันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเรากำลังจะถามเลยว่ากติกาจะยังไงเพราะว่าเมื่อกี้เห็นพี่เขาเล่นเก่งกันเลยกันต้องให้เขาต่อแล้วล่ะ
ใช่ วันนี้เราต่อให้เขาดีกว่า
เราต่อให้เขาเลย
เราสามคนผมคะแนนบวกรวมกัน
เดี๋ยว นี่เราต่อให้เขา
เราต่อเขา
เราสามคน
เราสามคนทีมพิธีกร
เราต่อให้เขาเพราะว่า
ต่อให้พี่สองคนเลย
คือ3คน
ใช่
บวกคะแนนรวมกันเขามีแค่2คน
ใช่ สองคน
เราต่อให้เขา
เรา เสียเปรียบนะเนี่ย
เราเสียเปรียบมาก
ใช่ไหมพี่เดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่า
ก็แล้วแต่เลย
ก็แล้วแต่เลย
หน้าแบบว่า
แล้วแต่ไม่เลยไม่ต้องเล่นละ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
พี่ผมมีผู้ชายสองคนนะ
อ่า
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
บอกผู้หญิงสองคนผู้หญิงสองคน
ผู้หญิง 2คน
What
โอเค
เขาถือกันอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเวลาโยนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแต่ถ้าแพ้เนี่ยมีบทลงโทษ
เฮ้ยมีลงโทษด้วยเหรอ
มีการเลี้ยงข้าวกันเกิดขึ้นแน่นอน
สบายแล้วทีนี้สบายวันนี้อิ่ม
กลัวแพ้
อิ่มแน่วันนี้เราถ้าผมแพ้
แน่นอน
ถ้าผมแพ้นะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ยากผมจะเลี้ยงพี่สองคน แต่พี่แพ้
มั่นใจมาก
พี่ต้องเลี้ยงข้าวทั้งกองผมนะ
ทั้งกองเลย
พี่เขาเนี่ย
กองเรามีอยู่ประมาณ 28 คน
28 คนพี่เต็มตัวนะ
มาไม่ถึงนะ
มาไม่ถึงนะ
อ่ะ
อวย
ตกลงโอเคไหมคะ
พร้อมยัง
โอเคไหม
พร้อมยังพี่กิฟต์
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังพี่ดอย
เอาเลย
มาเจอเลยดีกว่าครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
ยังไงฮะกำลังโยนสนุกสนานกันเลยนะตอนนี้เราไปพบกันก่อนดีกว่ากับช่วงแข้งเทพพรีวิวครับ
I'm going on one, 'cause you know I'm all about that. I bust a move on the
สวัสดีครับ ผมยาวิทยาหมัดลำหมายเลข8ตำแหน่งกองกลางครับ
And I gotta tilt that cap to one side. Ding a couple of them chicks up.
ศรัทธาของพวกคุณคือกำลังใจให้พวกผมเล่นในสนามนะครับ แล้วมาเจอกันที่สนามครับ
You back it. I'm on my fifth for the night, so trust you don't know man must be lacking.
เรามาพักเบรกกินน้ำ
กันดีกว่า
ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะไม่ได้เหนื่อยนะ
ครับผม
เรานี่เล่นต่อได้3เกมรวด
โยนแบบปิ้วปิ้วนี่เลย
พี่เขาเริ่มแบบ
พี่เขาเหนื่อยไง
เดินแบบสะเงาะสะแงะแล้วไงเราก็เออให้พี่เขาพักดีกว่า
สกอร์
นั่งนิ่งมาก
พี่แบบว่า
ไม่มีใครคุยด้วยเลย
พี่ก็บอกว่า
พี่บอกว่าปล่อยให้มันพูดไป
คึกอะไรกันนักหนาวะเนี่ย ก็คือนี่นะเป็นไงก็พาพี่เขามาเจอสกอร์ตอนนี้
ใช่ตอนนี้พักครึ่ง
ตอนนี้คะแนนเป็นยังไงบ้างพี่เมย์
สูสีมาก
เบียด
นี้เลยเบียดเบียดเบียดเผลอๆพี่เขาแพ้เราด้วย
มีสิทธิ์
ไม่ได้คุยอันนี้ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุย
ผู้ชมนี้ไม่ได้คุย
อันนี้โม้เลยแหละไม่ได้คุยเรียกโม้เรียกโม้ อ่ะ เรามาถามไลฟ์สไตล์ดีกว่า
นอกจากว่าพามาเที่ยวกันวันนี้ละ
พี่เคยมาพี่เคยมาโยนไหมอะไรอย่างเงี้ยนานไหม
เคยนะเคย
กี่เท่าไหร่ครับ
คะแนนอย่างนี้ไม่เคยก็
เมื่อตอนอายุประมาณ12อ่ะ
12
เออคนละเคยแล้วเปล่า
ตอนนี้พี่เขาเพิ่ง 15
อุ้ย ก็4-5 ปีเลยพี่
โอ้ยเป็น10อ่ะ
อ๋อเป็น10แล้วเหรอพี่โยนโบอย่างงี้นานแล้วนะ
เป็น10แล้ว ครับโยนโบไม่ค่อยโยนหรอกครับ
แต่สนุกไหมพี่โอเคไหม
โอเคครับสนุกผ่อนคลาย
แล้วพี่ดอยอะคะ
อ่า
ก็นานแล้วเหมือนกันประมาณ มหาลัยครับ สัก10 ปีได้
นี่พี่เขาจะเกษียณแล้วด้วยเหรอ
ยัง ยังอยู่เรา Bangkok United อีกนานแน่นอน
นี่
นอกจากกิจกรรมพี่ซ้อมบอลพี่ไปไหนต่อส่วนใหญ่พี่ชอบทำอะไร
นอกจาก กิจกรรมที่นอกเหนือจากการซ้อมฟุตบอล
ไหว้พระอะไรอย่างงี้พี่ก็ว่าไป
เมื่อกี้
ส่วนมากตีกอล์ฟนะ
นี่
โอ้ย
ไม่ตีกอล์ฟคือคนอื่นแต่พี่ไม่ได้ไป
ไม่ใช่ตีคนอื่นไปเราไม่ได้ไปถ้าตีกอล์ฟเสร็จผมแน่
คนอื่นไป
ไอ
ผมทางผมเลย
โอเคโอเค
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย เอาจริงๆเลยพี่
ครับ
ก็ส่วนมากก็ไปเดินเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดินทางไปกับครอบครัวเฮ้ยรักครอบครัวโอ้ยนี่
ครับแล้วก็ครับแล้วก็ไปหา ครับ
วันนี้พาครอบครัวมาด้วยหรือเปล่า
คนตัวอย่างผู้ชายตัวอย่าง
จับด้วยจับด้วย
ดูซันไหมดูซันไหม
รักครอบครัว
เอ้ย
รักครอบครัวเอ้ย
รักครอบครัว
รักของพี่ดอยพี่ดอย
แล้วพี่ดอยล่ะคะพี่ดอย
ก็ ขี่มอเตอร์ไซค์
เคยเห็นแต่ก่อนเคยเห็น
เป็นแว้นไง
หึ่น ฟีโน่สี่
แว้นรุ่นใหญ่
อะไรนอนบนเบาะอะ
แว้นรุ่นใหญ่
ปาดบอกมาเลยปาดท่อลุง
อย่างนี้โคตรเท่เลยนะ
ไม่เขาเป็นรุ่นใหญ่แว้นรุ่นใหญ่
นี่
ได้ข่าวว่าขับอะไรนะคะ
ไม่ข่าวจากไหน
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งคุยกัน
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งคุยกันอ๋อได้ข่าวมาเคยเห็นดิก็บอกว่าเคยเห็นใน
คุยกันนอกรอบคุยกันนอกรอบ โอเค
เคยเห็น
คลิปในรายการดิ
ว่าพี่โอมีขี่เป็นบิ๊กไบค์
ใช่ใช่
เมื่อกี้เคยเห็นในรายการเมื่อวานเพิ่งเปิดดู
อ่ะเหรอเมื่อกี้ไม่ได้พูดดีนะ
ขับดูคาติใช่ไหม
ครับ
ดูกติ
เขาบอกเท่อะ
เออ
รุ่นอะไรรู้ไหมเนี่ยรุ่นอะไร
อะไรอย่าง
อ่า พี่ขับรุ่นอะไรครับพี่
GT 1000ครับ
GT พัน
ที่ ไม่ได้ไกลอาไม่ได้ใกล้อาเลย
ไม่ได้ใกล้อ่ะ GT พัน
ที่พันแล้วก็เห็นบอกว่าเป็นเปิดเป็นกิจการโหย
เปิด
ครับ
ชอบมากอะไรอย่างนี้
เป็นร้านตัวเองเหรอคะ
ร้านทำกับเพื่อนๆสองคนสามคน
ร้านแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่งมอเตอร์ไซค์
ก็ขายมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็มีของแต่ง
พี่ขำอะไร
โอ้ยขายมอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับ
ขำขำ
ไหนของพี่ซันพี่ซันใส่ไว้ทำไมอะไรอะ
ไม่ใช่
เออ
ถอดรู้ว่าไม่หล่อก็ถอดไป
เออ
โอ้แต่ว่าต้องแล้ว
เถอะ
feel มันต่างกันไหมพี่ดอยแบบว่าเวลาเราเตะฟุตบอลเนี่ยกับเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์
อ่ะ
ต่างนะ เพราะว่า เรา คือ อยู่บนมอเตอร์ไซค์เราเป็นคน
อือฮึ
control ทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าอยู่ในสนามเนี่ย มันเราคนเดียวไม่สามารถ control เกมได้
อืมคือต้องแบบใช้ความสามัคคีของเพื่อนๆในทีมอย่างนี้แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่คนเดียวไปไหนได้เลย
มีเพื่อนๆด้วย ใช่
เดี๋ยววันหลังนะฮะรายการเราจะพาไปขี่มอเตอร์ไซค์กับพี่ดอยแน่นอน
เฮ้ยพาไปขี่ในสนามเลย
นี่ ใช่อาจ
นครชัยศรี
ต้องติดตามกันนะ
เออนี่พาไปขี่เลย
แล้วพี่ทันจะขี่อะไรเมื่อกี้เห็นพูด
พี่ขี่ช้างแล้วกัน
จักรยาน
พี่ขี่ช้างพี่ขี่ช้าง
ไล่จับตั๊กแตนด้วย
อีกแล้วใช่ไหม
ตะกแตน
รู้สึกว่าหลังไม้นี่มันเยอะเนาะ
ก็คือโอเคเดี๋ยวเรามาดวลกันต่อ
นี่ก็เป็นกิจกรรมนี่ให้พี่ที่เราจะชวนคุยเพราะว่าเราให้พี่เขาพักเหนื่อย
ให้พี่เขาพัก พี่เขาเหนื่อยแล้วล่ะ
แล้วครึ่งหลังเป็นไงครับกติกา
เออ ครึ่งหลัง
ครึ่งหลังกติกา
ดูจากที่เราสูสีกันเนี่ยเราเปิดพี่เขาจะแพ้เราต้องมีการต่อให้พี่เขาอีกแล้วแหละ
ใช่ ต่อให้โดยที่ทีมเราเนี่ยจะยกไอ้ที่ท่อขึ้นมา
คือท่อเนี่ยปกติแล้ว
ทีมเรานะทีมเราทีมพิธีกรนะ
มันจะมียกปีกขึ้นมาได้ป้าบเพื่อไม่ให้มันตกราง
ครับ เพื่อไม่ให้ตกราง
ถ้าเวลาเราโยนไปแล้วจะตกรางมันจะเด้ง
ยกได้
ได้กลับมายังไง
ไปชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปยังไงต้องโดนพิง
ถูกต้องครับ
มันยกได้จริงเหรอ
ยกได้จริงๆ
ได้จริง
เฮ้ย
นี่น้องเคยมีชีวิตวัยเด็กไหมเนี่ย น้องเคยสนุกสนานอะไรกับเขาไหม
นึกว่าล้อเล่นกันนะยกได้จริงเหรอ
พูดจริงๆพูดจริงๆเดี๋ยวต้องดูแล้วต้องดูผล
ยกได้ นี่
แต่ส่วนมาก
สรุป
ได้
ใครใช้นะไอ้ที่ยกรางขึ้นมา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็ก
เป็น
แบบเบสิกขั้นเริ่มแรก
น้ำไม่ลงเลย
ก้า เรายังเป็นเด็กอยู่ไง
แหละ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะแล้วผลแพ้ชนะใครจะต้องเป็นคนเจ้ามือเลี้ยงมื้อนี้เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าครับ
สนับสนุนโดย